ได้บัดนี้
ไปฮอดปีแล้วบ่
ยังหาก็ได้แปดเดือน
ว่างสบายไปเดี๋ยวนี้บ่
แม่น มันเป็นนั่นเพิ่นเป็นศูนย์ปิดปัวบ่แม่นศูนย์บำบัดศูนย์ปิดปัว
คนบ้าทำสบายดีปัวคืนเนาะ
โอ้ยของมันติดยาหันอันนั้นก็ได้หันนะผู้กว่านี่ก็ยังมี คนนะหันหาไปหาสารพัดได้
คือว่าโอเคอยู่
สารพัดคนแล้วถูกสิเป็น มันก็บ่ได้คือกัน
จักสิเจ้าไปได้แล้วนี่ก็สิฝากได้อยู่บ่แบบว่าสิได้ตามแผนอยู่บ่นี่ฮะ
โอ้ย มันก็ไปเขาก็นั่นแล้วแหละ เขาก็เอาแล้วแหละกลับแล้วแหละ
ดีอยู่คันเพิ่นเอาโลดนะย้านย้านเรื่องเอกสารนะมันยุ่งยากแน่
เพิ่นก็ติดโอ้ยติด อืมไม่ยากนะไม่ยากมีแต่เพิ่นเฮาไปเพิ่นก็เอาคนเข้าไปแล้วเพิ่นก็เอาเอกสารเดให้เฮาเฮาก็เอามา
ย้าน ย้านเพิ่นเอาพวก YouTube เพิ่มเข้าไปนำเนาะเข้าไปอยู่จักเดือนหนึงเนาะพวก YouTube
<laughs> จังว่า
ว่าดอกเนาะ
เออเพิ่นบ่นั่นดอก
เอาว่าจ้อย
ลูกเจ้าก็กินยานี่บ่
เออ กินยานี่แล้ว กินแล้วก็ลงที่ลงแดน
เอ่อ
บ่บ่
ลาย
ลายผีโพ้นได้รู้จักเพิ่นชื่อ
เอ่อ ผี
จักฮอดชื่อ
เออ
ว่าแต่มีบ่อึดผีคันได้
ผี
บ่อึดผีเพิ่น <laughs> เออผีอยู่โพ้นนั่นโพ้นนี่รู้จักเพิ่นชื่อมัน
กินยาแล้วเนาะ สบายนี่ สบายนี่ก็บ่แม่นแล้วอันผีเนาะ
บ่แม่นหมอนี่มันเว้าไปวางเอาไป
บ้าธรรมดาเนาะ
เองมันเออเออมันลายไปไอ้นี่ มันบ่
ลายน้ำกินยาคือกัน
เออ
โดยพี่น้องเลย
ตั้งแต่พอเลย
เปิดภาพขึ้นก็มาฮอดบ้านป้าวอนเป็นที่เฮียบห้อย เงียบติ้งสร้างเพิ่นก็ลงพักผ่อนป้าวอนเพิ่นก็หัวเพิ่นหันแห้งแล้วอ้าเท่าพี่น้องเลยเฮาสิมาถามเรื่องราวของชาวใบก่อนเป็นจังใดบ่าวเทิดได้ไปนํอยู่บ่เนาะพี่น้องป้าวอนก็นั่งอยู่นี่อ่ะสบายดีป้า
สบายดี
โอ้แข็งแรงดีแท้บัดนี้
โอ้ขออย่าแขกเด้อ
เดี๋ยวจัดเลยจัดเลยเอาตามสะดวกเลยป้า
สบายดี
อ่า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 ต่อ
ขาน้อยแล้วว่าว่าสิบ่เทิดหันไปปลูกอ้อยแต่ขาน้อยเว้าพุ่นแหละหากเจ้าเพิ่นได้ไปนำจักบ่เมื่อคืนนี่ละบ่ได้มาจนฮอดบ่ายโมงหนึ่งสองโมงแล้ว
บ่เธอจึงมาได้
บ่บ่ได้มาบ่หรือว่าแนวใดขาน้อยก็บ่ได้ไปเฮือนเพิ่นแล้วสบายจังได้เมื่อนอนอยู่นี่แล้ว
มามาก็เห็นอยู่
โดยเขาว่ามาแล้วก็มา
อืม
ขาน้อยเพิ่นบ่ได้ไปใส่
โอ้เนาะ
แนวนั้นก็ขาน้อยสิว่าจัก
ยังสี่โตคือสิพ่ออยู่
หากเรื่องสบายนี่เขาเอาไปแล้ว ใส่รถไปแล้วหากปัญหาแบบแนวใดขาน้อยก็ยังบ่ฮู้
ยังแต่อันเดียวนี้
แน่นั่นดอกหักลุงก็ไปน้ำเห็นบ่ลุงจะบ่ได้เฮ็ดเฮือน
โอ้ ไปนำกันหั่นเนาะ
โดย
รถ
เมื่อคืน
ป้าแตวก็ไปบ่
ป้าแต้วก็ไป เมื่อคืนนี่แหละมากินข้าวอยู่นี้จะปิดกับสุเจ้าซุมื้อได้ย่างมา
ไผผิด
บ่บ่ได้ผิดกัน จับบิดกับสุเจ้า
เออ
และสบายได้ย่างมาป้าเอ้ยเฮาอยากกินข้าว ข้อยก็นอนเซอคงค่อยหลับเด้ ป้าเอ้ยเฮาอยากจะโดยว่ะ อ้าว
เออลูกเจ้าก็ไปบ่
บ่
ใช่ไปใช้เดี๋ยวนี้
มีแต่ผัวไป
หลานน้อยเจ้าบ่ผู้น้อยๆอันนั้นนะ
โดย
คอยมาเบิ่งตัวเพิ่นก่อนว่าสิเอาชุดใหม่มาให้เพิ่น ชุดเครื่องนุ่งหั้นนะ
หลานพ่อมันไปทำงานเมืองไทย
หลานนั่นน่ะเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าข้อยคันสิเอามาบัดยันมันบ่พอดีหั้นนะก็เลย
โดยและบัดนี้แลให้อ้ายเลี้ยงอ้ายบ่ได้ลูกได้เมียแต่จัง
อ้ายเจ้าน่ะบ่ลูกเจ้าเนาะ
ลูก
ใหญ่ซำใดอันข้อยสิได้เอาเสื้อมาให้ลาวให้ถึก อ้ายอันลูกเจ้านะ ผู้ใหญ่อะนะ นี่สินะ
ทำจุนี่แหละ
ทำกันนี่แหล้วเนาะข้อยใส่ได้แล้วก็ใส่ได้เนาะ
ได้
อ่า สิเอามาพร้อมกันกับชุดหลานเจ้า
โดย
เมื่อจะถือมายันมัน
โอ้ยสาธุ แห่งบ่มีเงินซื้อ
<laughs> ยัน มันบ่พอดีนะเพราะว่า
มีแต่เครื่องเขาเอาให้หันมีแต่เครื่องเขาเอาให้ได้หนู
มันหนาวแล้วเด้เนาะ
โดย
อืม ป่านนี้ อีกจักเดือนสิออกมาสบายเนาะ
อิงตามผู้ใหญ่ใจดีแหละ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีว่าว่าสามเดือนหกเดือนซาจะมักจะให้พาคนดี ให้ลุงมันเที่ยวส่งข่าวขน้อยเว้าจักแม่นบ่แม่นขน้อยเว้าผิดแล้วก็ยาเว้าพื้น
อ้าวแฮ่งดีแล้วว่ามีผู้ส่งข้าว
ก็เที่ยวเอาทีเด้
รถจักรก็มี
ปีหนึ่งล่ะ ปีหนึ่งเลยเราไปพาลูกเราฮะ
อ่า
ตะกี้ฮะก็เป็น
อ่า อาจอยน่ะบ่
เห็นเพียงของใครก็เอาเห็นเพียงของใครก็เอา
อาจอยบ่
ลูกเพิ่น บ่
ลุงอาจอยบ่หรือลูกป้าแตว
บ่ลูกพอเถื่อนี่
ใช่อาจอยคนใด
ผู้ใส่หมวกอะไรวะ
นั่นบ่
แม่น
นั่นบ่อาจอยนะ ไผเคยถ่ายซอยเจ้าตะกี้นะ บ่ บ่แซนก็บ่เตียง เอา <laughs> อ่าๆ
แนวนั่นดอก
อืม
มาก็เว้าลูกปุกเล็กๆแล้วเมื่อคืนนี้
เพิ่นมากินข้าวอยู่นี่เนาะ
นั่งกินข้าว มีสามห่อไข่ห้าหน่วย เรากินหมดข้าวติ๊บหนึ่งกับแจ่วกิน
แต่ว่าผัวเพิ่นน่ะบ่ได้กินเนาะ
ผัวบ่ได้กินผัวบ่ทันได้มา
อ่า
เด็กละมื้อ ลุงก็นั่งนี่นี่แหละเว้าความเราเทิงลมกันแล้วป้ากับหลานกับลุง
เจ้าบ่เข้าใจนำบ่ภาษาเพิ่น
โตเข้าใจก็เข้าใจโตบ่เข้าใจก็บ่เข้าใจ
ภาษาลาวเทิงเนาะ
ภาษาเราเทิง
ภาษา อีเลาะต้อมบ่อยไผสิเข้าใจเนาะ
โดย
ยังเหลือแต่เฮาเฮ็ดปานนั้นเนาะ
เด้อยังเหลือแต่ข้าวเห็ดขนาดนี้
เจ้าอันนั้นแทกเบิ่งเจ้าสิใส่ลูกดินลูกติ่งนี่จักจักหน่วยจักอันเจ้าวัดให้เฮานี่เด้อใส่จักหน่วยจักหน่วยล่ะจักเส้นล่ะ
มันสิเป็น มันก็สิห่างอยู่ประมาณ
นั่นเราก็จัง
เฮ้ยมันรอดแล้ว
แล้วเมื่อวางหันเขาขึ้นหอแล้วเนาะ คอยว่าคอยเห็นสุเจ้านั่งกินตอนที่นี่ เว้ากันเอาแม่เอาแม่ขึ้นนกเอียงนี่ว่ะ
ไผเว้ากัน
ที่เจ้านะ
<laughs>
อมแอมอมแอม
แม่น
เขาว่าโอ้ยเขาว่า
เรื่องงานอยู่แล้ว
ดีใจได้
นี่เจ้า
โดยโดย
เห็นชุมเจ้ามาคอยดีใจเขาว่าซื่อ
อัน
นั่นแหละพอแฝกว่า
เพื่อพ่อพวก
เจ้าบริแพงนะแพงตัวเองว่า ต้องหาคอยได้ได้ที่เจ้านางกินมันนะคอยยังแพงตัวเองว่าออมแอมออมแอมขึ้นนกเอียงเว้ากันนี่แหละ
ห่างเก้าไปเนี่ย เล็กน้อยอัน ตอนเขาออกบรม
อืม
บรมโตมันแล้วเขาไปจะ ทานไปก็ได้
ลงหัวลูก
อ่าผู้ดีลมหัวเขาหน่อย ผู้ดีคาดเลย
ตกบ่ล่ะ
ฮะ
อยู่ตกบ่
เดี๋ยวก็ระวังเอาแล้วเนาะ คันนั้นไกลฮอดนั่น คันนั้นเช้ามันก็สิตีโพด มันเช้าหายแล้ว คันว่าตีแท้ก็ได้
เฮ้ยไล่เบิ่งมันเบิดจังหน่วย
อืม
เบิดจังหมัดมัดหนึงนี่
เออ
ช่างเป็นอหลีนี่เนาะป้าวอน
เออมันหนึ่งว่ามัน
โดย
สิบ
หากมากินข้าวกินน้ำก็บ่ได้ให้ดอก
ก็ลืมแหละพอก็เอามาใส่อยู่เดือนลืมแล้วมันเลิกแล้ว
เออบ่ให้
เอาแต่ว่า
เอาอยู่วัดทายผู้ได้แหละ
ชั่วกับหลานเฮาดีกับหลานบ้านหลานเมือง
สบายเนาะ
สั่ง
แม่น
แล้วไปแล้วบัดนี้ก็มีแต่ว่าอัน
จังไป
ให้ลุงลาแล้วส่งข้าวส่งน้ำเนาะ
ก็ลุงนั่นแหละ
แม่นแหละ
เป็นบ่ลุงจังไป
กะหิวๆแน่จังไปส่งเนาะ
โดย
กะบ่ได้กินหยัง
เมื่อมึงอยู่บ้านพ่อกันมันเท่าไรกันแน่ เมื่อมันแรง สิบก่อน
นั่นแหละ
อืม
ก็ลืม
เว้ากับพ่อเถื่อกินนี่ หมอว่าเฮาก็จะไปอยู่ส่งข้าวให้ลูกเฮาเอ้าวิทย์บัญชินจังไปแต่มื้ออื่นมื้อฮื้อจังไป
เมื่อสังเกตดูก่อน
เพิ่นก็จะไปส่งข้าวให้ลูกคือกัน
มานั่งก่อน
คิดฮอดลูกว่ะ
ยังไม่ออกมา
ส่งของอยู่คง
นี่ลูกแล้วยังไม่ได้ออกมาได้เดี๋ยว
อ่า
อยู่บ่อนเดียวกันนะ
อืม ต้องออกมาจะเมื่อมันจะไปส่งเขาอยู่
เพิ่นได้ออกแบบให้เพื่อน
บอกว่าได้ไปเป็นสิบกว่าเลยเด้
อืม
หัวหน้าได้ออกแบบ
ไม่ได้ไปส่งเขาไม่ได้ไป
<laughs> ข้อยมักนิสัยเราว่าปก
เข้าไปแล้วก็ ไปอยู่หมู่เดือนนี่ก็คือเปลี่ยนเลยล่ะ
ให้เดี๋ยวนี้ดีเดี๋ยวนี้
เออ
ฮะ
ให้เดี๋ยวนี้ดีนี่นี่ใจเรา
บ่คนก็เปลี่ยนแล้ว
ก็จะเจ้าปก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 
ของแล้วมัน ยาเขาก็ไม่สูบเนาะ
เลยเนาะ จะเนี่ยก็เกิด
กาแฟ เอ็มร้อยเขายังไม่กินนะใครกินอยู่น้ำหวานแบบนี้นะกับ
นั่นดอก
แม่
นม
ป้าวอนก็บ่ฮู้ว่าไอ้เทิดไปหรือบ่ได้ไปเนาะ
บ่ฮู้บ่ฮู้เขาน้อยบ่ฮู้
ก็ขนมมาแล้วใครกินอยู่นะ มันคนไม่ได้กินของเมามันก็ช้างเลยเนาะ
อืม ไอ้เทิดจักสิอยู่กับไผบาดนี่เนาะ
บอกคนเมา
โดย
ไปมันเคยตอนนั้นไปเขาก็ให้กินยาอะไรเด้
บ่ยากดอกมันก็นอนอยู่ชวนอ้อยปลูกอ้อยพุ่นแหละ
มียาให้กิน
เมียเราบ่อยู่แล้วเนาะ
แพทย์ก็มีเลย
บ่แม่นเฮาให้จิกให้แรงมันเฮาปาให้ถิ่ม
เออมีแพทย์เจ็บเจือเลย
คะแนนมันเป็นคนดีแล้วก็พอ
ไม่ว่าไปบำบัดให้ยาดูดยามาเนาะ
อันนี้คือที่นั่นเฮิงแล้วมันก็สร้างแล้วเลย ทำกว่ากว่านี่ก็ยังมีกว่าสบายเลย
โอ้เขานี่ดูดยามาแล้วก็
ไปนะ
ลาย
ก็ขออนุญาตบางคำผมหลังผมกินขี้ตัวเองยังมีเขาไปที่ว่า
บ่ให้เว้า
มันเช่าให้ก็ดีได้
เขาแล้ว
แต่เรา
คนทำนี่เขา
แต่เราเป็นอย่างอื่นนะ
หกเดือนนี่มันก็เดี๋ยวไปผมก็เปลี่ยนปรับเลยแล้ว
เมื่อวานนี้คือจะมันกินจังหลาย
เออกำหนดมันหกเดือนท่านนั่นเขาอัน
หลายหวานนี่เนาะ
สามเดือนหกเดือน
หลายวัน
หกเดือน
บัดค่ำมาแล้วบ่ได้หลาย
สามเดือนมันมีหรอกเขาให้หกเดือน
เว้าสื่อคนในบ้านนี่ฮู้หมด
อย่าคาดว่าเจ้า บ่นั่นนะเจ้าก็ไปต่ออีก
อยู่บ้านนั้นนาทองเขาหั่นน่ะ
อืม
ผู้นั่นผู้นี่ลูกผู้นั่นผู้นี่ฮู้หมด
เดี๋ยวลืมเลยนะ ลืมพอถูกไปถูกยาไปแล้ว
ตื่อหมด เพราะว่าแม่นบ่พองนะแม่
คนลืมจะไปเลย
เออ
ว่าไปเยี่ยมคนไม่ได้ถ่าย
ลูกเพียงลูกพ่อกระแตนี่
เออ แต่ย่านไทยผู้ทำไมนี่
ก็ว่าตายตกน้ำเป็นบ้าหมู
จังหวะ
ลูกผู้นั้นก็เป็นบ้าหมูนะก็ตายตกน้ำพี่น้องเฮานี่ก็เป็นบ้าหมูก็ตายตกน้
ใช่ ใช้ออกมาใช้
อืม
ำมันเว้าสื่อหมดจื่อหมด
เก่าพุ่นละเจ้า จับความคนนั้นปกตินี่แหละนะ
เพราะว่าเออ ปัดอันนี้ผัด
เขาคนจะโบใช้ไปกับมึง
คำบอกกินนะนะคำมันกินแล้วก็โอ้ยเสียคน
ไปทำไมนี่เดี๋ยวไปใส่รถแล้วไปกับเขากลับมาเลย
ต่างเซเลยว่าซั่นซะ
เออย่าไปกวนมูนั่นเลย
ผู้มันดีนะผู้มันดีนะมันตี
เออผู้มันเช่าผู้เขาเช่าแล้วแล้ว
ตีเนาะ คนบ่ได้ดิ
เออ มันคุยมูแล้วเว้ย
เคยเคยบ่เคยแบบว่าตีกันนะ
มีมีคือกัน
ก็กินน้ำต้มบ่
ย่านชาวใบ
แล้วมันโคมโมไม่
น้ำหักไม้พอแพะเอามาให้หั่นเด้
ตี
เออ
พอพักแผกหั่นเด้เอามา
ตีบ่ได้ว่าเนาะ
เออ
ขน้อยต้มมันนั่นแหละกิน
มันไปที่โบที่เบ้นั่นนะ
ดีมาคลังว่ะ มันจะเมื่อยังชองสามหน่วยยังสี่หน่วยยังสามหน่วย
วันนี้เขา ตีกันกับมิ้ง <laughs> ไปกับมิ้งมันก็อยู่กับมิ้งเราก็ห้อง
ให้จะบอกคนเอามาให้อยู่
อันใด
ไปห้องมัน
ได้หมากอันนั้นเขียวๆนั่นเด้
อ่า ห้องมิ้งก็เอาไว้มิ้ง
เออมาไข่เน่านะบ่
โดย
แล้วก็ผูนัก
ดี
ต้ม
เอาไว้
ย้อนเนาะ
กินหมากอันนั้นแหละเด้
ผูนัก กองแน่ก็ออกไปไว้ก่อนนึง
ล้างตีนเขาว่าคนญาติบัดคำเด้ แข้งเลยได้ตัวนี้ทอดแต่นี่นี่ออกนอกดี
ยา ยาม่วมแล้วเนาะ
โดย
วางยังม่วมก็มีอยู่
เออไม่บอก
นี่ เด้ นี่เด้ เด้มันก็ลงแวบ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 ไปนำเด้
แบบไหลลงเรื่อยๆเนาะ
โดยมันก็แห้งลงไป
อ๋อ
มันมีไข่มีอย่างเดือเกลือนี่ว่า
เออ
เอานอกที่คอน
เออ
นี่นะผ่าผ่า
เอาเนี่ย เออ มีไฟเอายิงเอา มันก็ง่ายกว่ากันนี่มันก็ได้ตอบคำที่แก้วแหละ
อืม ฮะ เป็นได้ลูก ลูกแล้วยังอยู่อยู่บ่นั่นก็ได้
แม่นะยังอยู่ได้รัก
อืมลงไปถามแล้วกัน
โดย
ไปมันก็โอ้
ป้าวอนเลย
จ้ามัน มันนี่ต้องจุบเพื่อนเลยพอต่ออีกไหน ไปต่อคนอีก
ไปได้
ต่อปีนึงเลยบัดนี้
ต่อปีหนึ่งเลยได้บัดนี้
ไปฮอดปีแล้วบ่
ยังหากก็ได้แปดเดือน
ว่างสบายไปเดี๋ยวนี้บ่
แม่น มันเป็นนั่น เพิ่นเป็นศูนย์ปิดปัว มันเป็นศูนย์บำบัด ศูนย์ปิดปัว
คนบ้าทำชาวใบดีปัวขึ้นเนาะ
โอ้ย ผมมันติดยาหันอันนั้นก็ได้ อันนะ คุณกว่านี่ก็ยังมี คนนะหันหาไปหาสารพัดได้
คือว่าโอเคอยู่
สารพัดคน แล้วถูกสิเป็นมันก็บ่ได้คือกัน
จักสิเจ้าไม่ได้แล้วนี่ก็สิฝากได้อยู่บ่แบบว่าสิได้ตามแผนอยู่บ่นี่ฮะ
โอ้ย มันก็ไปเขาก็นั่นแล้วแหละ เขาก็เอาแล้วแหละกลับแล้วแหละบอก
ดีอยู่คันเพิ่นเอาโลดนะย่านย่านเรื่องเอกสารนะมันยุ่งยากแน่
เพิ่นก็ติดโอ้ยติด อืมไม่ยากนะ ไม่ยาก มีแต่เพิ่นเฮาไปเพิ่นก็เอาคนเข้าไปแล้วเพิ่นก็เอาเอกสารเดให้เฮาเฮาก็เอามา
ย่าน ย่านเพิ่นเอาพวก YouTube เพิ่มเข้าไปนำเนาะเข้าไปอยู่จักเดือนหนึงเนาะพวก YouTube
<laughs> จังว่า
ว่าดอกเนาะ
เออเพิ่นบอกนั่นดอก
เอาว่าจ้อย
ลูกเจ้าก็กินยานี่บ่
เออกินยานี่แล้วกินแล้วก็ลงที่ลงแดน
เออ
ว่าบ่
ลาย
ลายผีโพ้นได้รู้จักเพิ่นชื่อ
เออ ผี
จักฮอดชื่อ
เออ
ว่าแต่มีบ่อึดผีคันได้
ผี
บ่อึดผีเพิ่น <laughs> เออผีอยู่โพ้นนั่นโพ้นนี่รู้จักเพิ่นชื่อมัน
กินยาแล้วเนาะ สบายนี่ สบายนี่ก็บ่แม่นแล้วอันผีเนาะ
บ่แม่นหมอนี่มันเว้าไปวางเออเป็นเพลงมันเออเออมันลายไปไอ้นี่
บ้าธรรมดาเนาะ
มันบ่
ลายน้ำกินยาคือกัน
เออ มันลาย อันน่ะไปมันก็นั่นเพียงเดือน
เออถามพ่อแพทย์กันเทิดไปนำบ่เนาะ
บางเดือนนี่มันก็อ่อนลงแล้วแล้ว
อืมโทรถามหมอแพทย์โอ้เทิดไปบ่
ไปนี่
บอกไปนั่นดอกไปแล้วเขาก็ เอานั่นไปเขาก็ประกอบเอกสารมาแล้วก็ได้ บ่ให้เกินอาทิตย์หนึ่งหาสิบมื้อนี่แล้ว
โอ
เขาให้ไปส่ง้ เอกสารนะ
ฉันเขาก็บ่จักแนวแล้วเอาคนไปขังซื่อๆเนาะ
เออคนประกันก็คือบ่มีผู้ประกันบ่มี ใบไปสั่งมายั่งมายืนเขาแล้ว หาเป็นหันเป็นนี่มา
บ่าวนายไปใช้จ้ะบ่าวนาย
ไปปล่อยแว่มันไปสิใด
เออ
ไปปล่อยแว่ไปเพิ่ม
ปองเอี่ยมยังบ่ได้ตั้งปองเอี่ยมเนาะ
ยัง
ตั้งละท่าสีให้ข่อยนี่เด้อกัน
เออ
อันนั้นน่ะ
อืม
ทาสีเอาตอนแรงๆถ้าเจ้าก็ทาสีทาสีทาสีพอเขาตั้งแล้วเขาทาสี
เออ
มันสิง่าย
อืมมันมีกระทางแล้ว
อ่ะ
เพิ่งมันได้สิติดบานใหญ่นะแล้วเบิดก่อนว่า
เดี๋ยว
แล้วผ่าแล้วยังแล้ว
กาว่าเข้าผาแล้วเพิ่นแล้วจังสิติด
บอกให้นอนไว้ใส่แป้นพื้นไว้
ถามว่า
ผ้าอัน
เออผาบ้านนะฮะ
บานมันยามมันบิด
เออ
บอกกับผัวบ่ว่าแล้ว
ตัวหนึ่งน่ะได้อยู่
เออ
กับลูกแล้วนะห้าม
มันเที่ยงอยู่แต่ตัวหนึ่งนะ
เออ
เขาไว้
วางบิดมันบิดไปตามมันนั้นนะจักหน่อย
เออ ยามมันเล่า
เออ
แม่นแล้ว
ข้อยย้านตัวนั้น
อืม
แท้อยู่ในก็ว่างอยู่ข้อยบอกให้เอาเข้าไปนอนอยู่พุ่น
เออ
แล้วนี่หาในเตียงไว้มันเที่ยงมันก็บ่เป็นหยังล่ะ
เออเขานอนมันเจ็บ
อืม
กายมันเจ็บ
จะแค่บอกจะเถื่อเนาะ
นี่
เออ
เราได้เอาตัวนี้ไปห้องสามย่านนั่นคักนี่
อืมเออเฮาแม่นน่ะแล้วเขาก็ไกล
เนาะ <laughs> กายละเตียงไว้บัดนี้
เออเขาก็เอาซ่อนกันขึ้นก็ได้
อ่าซ้อนกันซ้อนกันไว้เลย
เออมื้อแรงก่อนเรื่องก่อนสิ
ไว้วันนั้นโอ้ยแดดเข้ามา
สิเอาลงไว้
ลมแดดลมมันเล่าไปทุกที่ตะเวน
อืมหาในห้องคือจะเว้าฮะ
บัด
แล้วก็สิปู
อืม
เข้ามันบ่แจบมาแล้วมันสิได้ซื้อใบไม้มนเข้าบ่ได้
ลงอยู่ เอัอ ก็ยาวเนาะยาวดีมันก็ซ้ำเพื่อนเราผู้ใหญ่เพิ่นได้ก็เห็นมาเนาะ
อ่า อ่า <laughs>
อันน่ะ
นี่แหละ
แล้วพอว่าปะว่า มันก็ซ้ำเพื่อนเราผู้ใหญ่พุ่นนี่บ้านนี่มันเป็นเพื่อนกระปอกกระแปก
อืม บ้านมันคักเด้
โอ้
มันยาวมันโยงเนาะ
เออมันยาว คือว่าถ้าเขามาตรฐาน
เฮ็ดไปเฮ็ดมามันงามเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันงามเด้เพราะว่าเราเอาเสาเข้าในเบิดเด้บัด
เออ เออเสาข้างในมันบ่ให้โผล่ออกแล้ว เขาก็เอาไม้ลูกตั้งเขาได้ไปจับเหลี่ยม บน ผาเขาจอดนี่
อืม
อาศัยมัน จับกับไม้ลูกตั้งแล้ว
ครับครับครับเป็นช่าง
เออ
คนนี้เนาะ
พอเฮ็ดเป็นพอเฮ็ดได้
<laughs>
<laughs> เคยเฮ็ด
ถือว่า
อืม
ให้เขาเฮ็ดได้นั่นแหละเขาเอิ้นว่าเป็น
แม่นแล้ว
ช่าง
ของเพื่อนพ่อนี่ก็พ่อเฮ็ดเองเฮ็ดผู้เดียวซ้ำเลย
อืม
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงโอ้ยบ่ขออนุญาตมาค้ำจน ฝ่าตีนแดงพุ่นแล้วบืนขึ้นในเสาอะครับ ของไม้หกเมตรห้าสิบช่วงทักษะมันน่ะเฮือนพอนะ
แม่นแหละ
แล้วก็มาผูกเชือกดึงขึ้น
อันนี้นี่ไม้ ไม้มันได้สากไม้
ผูกไว้ แล้วก็ มาผูกโซนั้นดึงขึ้นของคนผู้เดียวได้จ้ะ
ใหญ่เนาะ มันละ รับประกันไม้ได้สากไม้แบบเนาะ
นะ เออไม่มันไม่มาตรฐาน
อ่า
ไม่ของเรือมันแน่นอนอยู่แล้ว
ไม้มันได้แบบไม้มัน
คันถ้าไปจ้างเขาเรื่อยแบบติดหม้อเขาก็เอามาให้ก็มีเนาะเขาจ้างเรื่อยนะ
อันนี้เขาเลือกเอาเนาะ
อันนี้ไม่ของเรื่อยมันบ่ไม่บ่ผ่านตลาดมัน เขาก็ถิ่มแล้ว เขาบ่เอาดอก
ในย่างได้หมอใหม่ใหญ่
อืมมันไม่ลอยอยู่แล้วไม่ของเรื่อย
ตะกี้บ่าวจ้อยเพิ่นอยู่บ้านใดก็เพิ่นศึกษาช่วยเหลือนะ
พูน
บ้าน อันน่ะ บ้านหัวพายบ้านน้องหง
อ่า บ้านหัวไผ่
เขตชื่อไรนะ
บัญชีไว้ได้รักษานี้
เออ อยู่บักใหญ่เลยพายบัก
อยู่ห้วยบักนี่ อืม
ข้อยเคยไปเยอะนะ
บ่
ครอบครัวของน้องเดือนน้องเด่นอยู่หัวพาย
อืม เออหัวพายทางปลายบ้านหนองเป็ดนี่แต่ว่า
ทางหนองเป็ดพี่วะ
ทางนี้แล้วคันหัวพาย
อืม
ทางเข้าในบ้านตู้พายนะ
ถ้าเขาบ้านหนองเป็ดใน บ้านหนองน้อย
จักเนาะเจ้ากับทางนะ
โอ้ยก็พอนี่ตะกู้อันไม่แน่น เขื่อนผายนะ ไปตัด เอารถไม่แกเอาคนมาถิ่มในโปรวัดหุยมนครแต่แหละ อันเก็บไม้ออกจากผายเขื่อนนั่นแล้ว
ไปเถอะ
ผายห้วยบัก
ไปไป
ผายห้วยบัก
ไปอยู่ชูฮะ
นี่สุยห้วยบักนี่
เออ
มันขอนแต่นี่
ตัดหยังก็ใช้จักเร่งขึ้นรถบ่ได้เลย ง่ายอีหลีเนาะ
อืม ไป
เหล็กตัดจานเทิดก็ตัดง่ายอยู่ได้
ง่าย แล้วแล้วที่ผมใช้
จักแหล้ว
อะไรอัน จักสตินนี้
บ่เหล็กตัดนะ
เออ
ดึงกากากช่องสามารถกุดๆแล้วนะ
เออ <laughs> ผลกับเขาก็หักแล้วเลยไข่แขวมันดีๆเนาะ
เฮา
อืม
เฮาเฮ็ดอันพนักไปหยังแล้วก่อนเราจะเฮ็ดอันใดเนาะ
อืม
ว่าเราต้องได้ก่อแทนมันก่อนหรือจึงแทกมันบ่
อืมมันจะก่อแทนมัน ก่อแทนเขาก็จะแทรกขึ้น
ดินบล็อกนี่แหละเฮานั่น
เออเขาก่อขึ้นจักหน่อยสิ ของมันกับมันสูงไปเลยก็ได้เนาะ มันหอดว่าหาคันหาคันแล้ว
เออห้าแล้ว
ประมาณนั้นแล้ว หาคันคันว่าสามมันก็สิบ่ได้ดอก
เจ้าโพดเนาะ
เออมันสิเจาะหาพอดีเฮือนซ้ำนี่
สามห้างได้สามนะ
โอ้นะมันจอด
เออ
กันสิก่อแทนมันขึ้นใกล้เฮ้ย
กับมันกะ ห่างกันแล้ว <laughs> เนาะ
อืม
สามขั้นมันก็สิซ้ำมันนี่ขึ้นได้ ดูต้องหาแล้วระดับนี้นะ เอาบ่ฮอดดอกเจ็ดนะเจ็ดสี่สี่โพด
สรุปแล้วเอาขึ้นทางใดล่ะ
จังนั้นแม่ถ้าแม่เพิ่นว่าจะขึ้นทั้งพี่
ขึ้นหนึ่ง
ไม่ขึ้นทั้งนี้วะน่ะ
เออจะขึ้นทางหน้าบ้านทั้งพี่
ผู้บางคนก็ไปอยากรอดตลาด
อันนะ
ให้รอดให้หยังบ่เขาบ่ได้ให้รอด
ขึ้น นี่มาจากที่ก็
อ่ะ
คือกัน
เขาบ่ได้ให้เข้ามาขึ้นอยู่กลางไหน
เออ
มันอยู่พุ่นไหนกันอยู่นอกบ่ได้กันใด
นั่นนะ คันทางที่จริงนี่ เพราะ
ขึ้นทางขึ้นทางนี้
คันคือพอนี่พอขึ้นพี่ เพราะว่าเขา
อ่ามันจะบ่เกะกะกันนะ
เพราะว่าเขากะกายขึ้นอะไรขึ้นนี้เนาะเขาก็ตีเส้นขึ้นไปเห็นหลังคาแน่
อืม
มุงให้มันทำชานอันนี้ว่ากันไดนี่
เออเออ แม่นแม่นแม่น
นะ คันเห็ดเห็ดได้มากกว่า เขาก็ย่ามันดอกเนาะถ้าผลถือ
แม่นแล้วเขาก็ได้มุ่งแล้ว
เออเขาก็มุงลงไปเห็ด
ขึ้นทางนี้ล่ะขึ้นทางนี้ล่ะ
เออเห็ดเงือบ คันเห็ดพุ่นมันก็จะได้เห็ดใส่ข้าวลอยลงไปที่แล้วเป็นมาแหละ
แม่น
นะ
ให้ทางนี้ก็ได้ให้ขึ้นทางนี้ก็ได้
เออ แล้วขัดแค่คือพอขึ้นที่ไหน ขึ้นที่ไหน เดี๋ยวตัดออกมาเอาหมูนี่ก็ได้นี่
อืม
มันก็กว้างอยู่ไปครับ
แม่นแม่น คือจะว่า
ตัวนี้เอา นะเราก็มาก่อแท่นใช้หม่องนี้
คือบ่ขึ้นข้างนั้นจ้ะทางประตูก็ทางนั้น
แบบ ทำไมแล้วมันจะขึ้นทั้งทั้งหน้าที่ว่า
เออก็ขึ้นทางนั้นแล้วมันจังย่างมาตามทางแล้วขึ้นเลย
เออ แม่เราบอกทางนี้
บ่แล้วมันผัดสิได้อันนั่นคือแล้วว่าติ
ขั้นขั้นขึ้นทั้งที่เขาบัดจะได้เห็ดสายค่าลอย
อ่า สิลอยลงพุ้น
เออมึงอะไร
ตัดมาขึ้นย่านนี้ตัดออกแล้วมาเฮ็ดขึ้นย่านพี่
เออ เราจะตัดตัวนี้ออกมาขึ้นตรงนี้ออก
อ่า
เราขึ้นตัวนี้ก็ได้
ตัดออกตัวหนึ่งนะ บางคนเขาก็ไปอยากลอดตลาด
นะ
รอดเห็นยังล่ะ
อืมหันก็ไม่รอดแล้วแต่ว่า
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปส่ำนี้แหละเนาะ
แค่ว่านั่นก็ตัวนี้ก็